การร้อยไหมแบบย้อนวัยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหมอจะทำให้ดูค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็นี่นะคะคุณแม่สวัสดีนะคะคุณแม่คะค่ะก็คุณแม่เนี่ยบินตรงมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อที่จะมาร้อยไหมกับเราค่ะ วันนี้ก็คุณแม่เนี่ยก็จะมีปัญหาในส่วนของแอเรียนี้นะคะ ที่หมอเห็นชัดเจนเลยก็คือนี่นะคะ เนื้อนะคะมันจะค่อนข้างหย่อนคล้อยลงมารวมไปถึงเห็นร่องแก้มที่ค่อนข้างชัด แต่ว่าที่สำคัญก็คือเนื้อเนี่ยจะหย่อนลงมาบริเวณแอเรียนี้มาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องของใต้เหนียงนะคะ ซึ่งก็จะไม่เห็นขอบหน้าที่ชัดเจนนะคะ การที่เหมือนเรายกหน้าขึ้นทำให้หน้ากระชับขึ้น ก็จะทำให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ การร้อยไหมชนิดนี้นะคะ ก็นอกจากจะทำให้ยกสวยอย่างเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ลองไปดูกันนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่รู้สึก
ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ ดูริ้วรอยหายไปตั้งเยอะเลย
สมมตินับ0ถึง10อ่ะความ0คือไม่เจ็บเลยแล้ว10คือเจ็บมากนี่ให้เท่าไหร่
อ๋อศูนย์ค่ะ
0เลยนะคะ
ไม่เจ็บสักนิดเลย
โอ้
<laughs> สบายมากค่ะ <laughs>
สบายมากใช่ไหมคะอันนี้คือประมาณแบบเนื่องจากไหมตัวนี้มันเป็นไหมที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่ามันจะสร้างคอลลาเจนหลังจากทำได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลังจากทำประมาณสักแบบ 2-3 เดือนนะคะ หน้าก็จะยกขึ้นมาอีกนะคะคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เหมือนแบบเข้ารูปมากขึ้นโดยที่ยกไม่ผิดรูปอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนหลังทำก็ดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมคือ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คือก็จะมีแต่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเรื่องของแบบ downtime ใดๆเลยอะค่ะ
วันนี้แม่ก็ดีใจแล้วเนี่ยบินตรงจากเชียงใหม่มาเลยเนี่ย
โอ้
<laughs>
ยขอบคุณนะคะ
บินตรงมา ค่ะ
ค่ะ สวยถูกใจไหมคะแม่
ถูกใจมากเลยค่ะ
โอเคเลย
แม่ต้องบินมาบ่อยๆแล้วจะพาน้องสาวพาญาติพี่น้องมาด้วย
โอ้ย โอ้ยน่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว
ค่ะ